สวัสดีครับก็มาอยู่กับร้านซ่อมคอมมีนบุรีนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรี นี่ก็เดี๋ยวเริ่มประกอบฟอร์ไว้ก่อนนะครับ fitting นะครับอันนี้ครบแล้วนี่นะครับ อันนี้นะครับทางน้ำเราก็จะใช้ประมาณนี้นี่นะฮะตรงนี้ ประกอบชุดน้ำนะครับอันนี้ก็อาจจะขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็อาจจะต่อกับ flow นะครับ flow เปิดดูทางน้ำตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะออกได้ flow จะมีใบพัดนะครับใบพัด อันนี้ออกได้6รู6ช่องนะครับแล้วก็ออกได้เลยว่าเราจะเอามุมไหนนะครับ อันนี้ผมเอาแบบ แนวตรงอย่างนี้นะแนวอย่างนี้นะ อาจจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเราแล้วแต่มีรูเห็นไหม ก็เลือกเอานะครับ ไว้ตรงนี้นะ ประมาณนี้ ในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นตัวกรองนะครับกรองฝุ่นนะครับถอดได้นะครับถอดมาล้างได้ จะไว้ตรงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าถังพักนะครับ ก็อาจจะลงมาจากตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงถึงนะครับก็คือเป็น รายละเอียดลึกๆนะครับบางท่านที่ประกอบนี่อาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ ก็คือการ maintenance นะครับให้นึกถึงการ maintenance นะครับ นอกจากเกรดของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มนะครับ แล้วยังมีตัวน้ำยาอีกนะครับ น้ำยามีหลายแบบนะหลายเกรดนะครับ มาทีละอย่างก่อนนะก็ เสร็จแล้วก็คือ การโฟลของทางน้ำนะครับก็คือต้องเอา น้ำเย็นเข้าน้ำร้อนออกนะครับ ก็จะเป็นการโฟลลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องเดินให้ถูกนะครับเดินให้ถูกนะครับ เดินน้ำนะครับเดินทางน้ำเดินให้ถูกนะครับปั๊มนะครับ ตัวนี้คือปั๊มนะครับปั๊มถังพักนะครับ ปั๊มจะปั่นน้ำขึ้นมานะครับ น้ำเย็นนะเข้า CPU ซึ่งทำงานด้วยอุณหภูมิที่ สูงนะครับเมื่อน้ำเย็นเข้าไปนะครับน้ำเย็นก็จะดันน้ำร้อนออกมานะครับ น้ำร้อนไปตรงไหนน้ำร้อนมาตรงนี้ครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำ จะมี2ฝั่งนะครับฝั่งเข้ากับฝั่งออกนะครับเราจะใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับดูความเหมาะสมนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ ก็ ถ้าวางนะครับมันจะมีวางมันจะสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับตัว fitting จะมาด้านนี้ก็ได้มาด้านนี้ก็ได้นะ ก็คือให้น้ำนะครับ เข้าตัวหม้อน้ำนะครับเพื่อจะรีดน้ำเย็นนะครับ เพื่อจะทำให้น้ำร้อนกลายเป็นน้ำเย็นนะครับแล้วก็เอามาลงไว้ที่ถังพักนะครับ เมื่อน้ำเย็นลงมาถังพักปุ๊บ ถังพักก็จะจ่ายน้ำเย็นให้ CPU นะครับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ โฟลว์น้ำต้องเป็นแบบนี้นะครับ พัดลมสำคัญนะครับสำคัญมากรอบต้องสูงนิดนึงนะครับสำหรับ ระบบ เอามาใส่หม้อน้ำระบบน้ำเปิดนะครับ จะพิเศษกว่าเขานะ อุณหภูมิ สำหรับอุณหภูมิของระบบน้ำนะครับจะไม่สูงนะ ส่วนใหญ่จะเย็นๆเลยนะครับก็เป็นระบบของรถยนต์นะครับ ท่านก็ลองดูว่ารถยนต์นั้นนะ เครื่องมันร้อนขนาดไหนนะครับผม เขาใช้ระบบน้ำนะครับระบบน้ำมันไม่เหมือนกันนะอาจจะคล้ายๆกันนะครับผม ตัวที่ทำให้เย็นนอกจากตัวพัดลมตัว หม้อน้ำนะครับ ก็จะมาเรื่องของน้ำยานะครับน้ำยาเป็นน้ำยาเคมีนะครับไม่ใช่น้ำนะไม่ใช่น้ำมันจะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายเกรดนะครับ เราก็ซื้อได้เลยตาม Shopee Lazada นะครับเพราะว่าปีละครั้งเองนะครับปีละครั้งหรือว่าปีละ2ครั้งแล้วแต่งบของท่านนะครับ ขวดนี้นะครับขวดครึ่งก็พอแล้วสำหรับระบบ3ตอนนี้นะ ไม่แพงเลยนะครับไม่แพง ฉะนั้นน่ะเราก็ควรจะถ่ายให้มัน ตามอายุงานมันนะครับ ทำไมน้ำยามันมีสีนะครับมันมีสี นะครับ มันไม่เหมือนกันนะมันจะเป็นแบบพาสเทลหรือว่าเป็นแบบ เห็นไหมมันใสมองทะลุอย่างนี้ผมแนะนำนะครับ อย่างนี้มันจะใช้ได้ยาวนะครับผม ใช้ได้ยาวนะแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ติดปั๊มนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ เป็นแบบข้นนะครับข้นมองไม่ทะลุนะข้น แต่ใส่แล้วสวย สวย <laughs> สวยเหมาะสำหรับใส่ปั๊มแบบนี้นะครับ หรือใส่ปั๊มที่เป็นปั๊มไม่มีแกนนะครับผม อันนี้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้แกนนะครับ บางตัว โรเตอร์ของปั๊มเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแกนนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบของแม่เหล็กหมุนมันจะลอยอยู่บนอากาศในอากาศนะครับลอยอยู่นะครับลอยอยู่ใน <laughs> ไม่ใช่ในอากาศนะครับอยู่ในตัวเสื้อมันนั่นแหละมันจะลอยแล้วก็ ใช้แรง หัก ผลักของสนามแม่เหล็กนะครับ มันจะไม่มีแกนกลางนะครับ ทีมีนะครับบางรุ่น มันต้องดูที่รุ่นมันจะไม่มีแกนนะครับ ถ้าบางตัวที่มีแกนบางครั้งเราใส่ ไอ้ตัวที่เข้มข้นมากนะครับ มันอาจจะ ติดได้นะอันนี้ก็เข้มข้นนะตัวนี้สีสวยนะครับ เป็นของ TT นะครับตัวนี้เป็น น้ำยาของ TT นะครับผม สีนี่โอ้โหชมพู คือตัวนี้ มันจะ มีเรื่องของ คือเราต้องดูเราใช้เราต้องดูรายละเอียดบางทีเราไม่ได้เคยใช้หลายรุ่นเนาะแต่อย่างผมใช้มาหลายรุ่นบางทีมันจะเป็นตะกอนนะครับบางทีบางรุ่นมันจะเป็นตะกอนนะ มันแล้วแต่นะครับ มันแล้วแต่อันนี้ใสนะใสแบบใสก็คือ เริ่มมีแบบใสด้วยครับน้ำยา cooler น้ำยามันจะมีแบบใสแบบสีนะครับแบบสีบางรุ่นนี่เขาใส่ สีมานะครับเพื่อหนึ่งความสวยงามแล้วก็ เรื่องบอกด้วยว่าอายุงานของตัวน้ำยานะครับถ้าสีมันเปลี่ยนหรือสีมัน สมมติเปลี่ยนจากชมพูเนี่ยกลายเป็นใสติ๋งหลิงเลยนะมันก็คือหมดอายุงานนะครับประมาณนั้นเลย รายละเอียดนะ เพื่อนๆน้องๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเวลาซื้อก็ดูนิดนึงนะถ้าปั๊มเรา ความแรงมันไม่เยอะนะครับ ควรจะให้เป็นแบบใสนะครับใสๆไม่ต้องข้นมากนะครับเขามีให้เลือกนะครับมีเลือก เราก็เข้าไปเลือกดูนะใสๆแบบประมาณนี้ไม่ข้นมาก ไม่ข้นมาก คือมองทะลุ มองทะลุไปเห็นด้านอีกด้านหนึ่งนะ อย่างเงี้ยเขย่าดูนะครับความเข้มข้นมันไม่เยอะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ความเข้มข้นมันค่อนข้างสูงนะ ตัวนี้ เราก็ดูเอาความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าบางท่านชอบความใสแล้วสวยแต่ตัวนี้ใสแล้วสวยมากนะสวยเลย นะครับชมพูเลยนะ แต่ว่าบางทีมันติดนะครับติด บางท่านอาจจะซื้อเป็นแบบ นี้นะครับเป็นใสมาแล้วก็ใส่สีผสมของน้ำยาหล่อเย็นนะครับเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีทางเลือกนะครับท่านไหนจะใส่ นะครับแต่ถ้าเป็นปั๊มที่เขามีแรงเยอะๆนะครับแรงปั่นแรง speed เยอะๆนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่มีแกนนะมาดูแกนมาดูโรเตอร์มันเป็นยังไง นี่นะ เป็นแบบนี้แกนปั๊มนะครับ โรเตอร์ปั๊มนะครับเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมนี่โรเตอร์ แกน นี่ แกนกลางเห็นไหมมันจะมีตรงกลาง อันนี้เป็นแกนพลาสติกอันนี้ข้างในแกนเหล็กนะแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันอีกนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะโมแกนพลาสติกเป็นแกนเหล็กนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเป็นแกน พลาสติกมัน อายุงานผมว่ามันไม่นานนะมันจะเริ่มสึกเริ่ม กร่อนเริ่มหักนะหักง่ายนะครับอาจจะปี2ปี3ปีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหักได้ แล้วแต่การใช้งานนะครับแล้วแต่ตัวน้ำยากัดไม่กัดนะครับ ถ้าเป็นแกนเหล็กส่วนใหญ่ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าแกนเหล็ก ถ้าบางท่านใส่น้ำเข้าไปนะครับ น้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อว่าน้ำนะครับไม่ใช่น้ำยาเคมีนะครับผม มันอาจจะทำให้เหล็กตัวแกนตัวนั้นเป็นสนิมได้นะครับเป็นสนิมนะครับแล้วหม้อน้ำก็เป็นสนิมได้เหมือนกันนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านไหนที่ชอบใส่ก็ ไม่ว่ากันนะครับใส่ได้นะครับตามความพอใจนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องของท่านนะแต่ถ้าเครื่องที่ผมทำหรือว่าแนะนำลูกค้าที่ อันนี้ผมก็ไม่อยากให้ใส่นะครับน้ำนะครับผมและที่สำคัญนะครับ ควรจะ มีวาล์วสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำตัวนี้สำคัญมากนะครับผมสำคัญมากเลยนะครับ สำหรับระบบน้ำเปิดนะครับวาล์วถ่ายน้ำนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ คุณจะประกอบมาหลายแสนนะครับคุณไม่มีวาล์วถ่ายน้ำนี่แบบโอ้โห คือแทบจะนะครับก็คิดเอานะฮะถ้าไม่มีวาล์วจะดูดออกได้ไหมนะไม่หมดแน่นอนนะ ขนาดมีวาล์วบางครั้งยังออกไม่หมดนะครับแต่มันดีคือถ้ามีวาล์วครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยเราต้องไล่น้ำเสียออกก่อนนะครับไล่น้ำที่มันค้างท่อออกนะครับ เราก็คือเปิดรันให้น้ำเก่าออกให้หมดนะครับต้องไล่น้ำออกล้างหม้อน้ำสักรอบสองรอบนะครับ มันจะมีเรื่องแบบนั้นด้วยนะครับมันจะมีถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดบางทีเขาจะมีบอกนะครับตาม YouTube นะครับหรือว่าแม้แต่ Shopee เขาก็ยังมีขายนะ น้ำยาล้างหม้อน้ำในส่วนของคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็ราคาก็พอๆกับน้ำยา ไอเราเย็นนะครับไม่ต่างกันมากนะเราก็ซื้อมาเผื่อขวด2ขวดแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้บางทีอาจจะใช้น้ำยาหล่อเย็นนะครับแต่ว่ามันจะเปลืองนะครับล้างนิดนึง จะใช้น้ำยาล้าง ไล่น้ำออกนะครับไล่ น้ำเก่าออกนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นเองแหละว่า น้ำมันออกมาเป็นสีอะไรนะครับไล่ออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่กัดพวก fitting หรือว่ากัดพวกอุปกรณ์นะครับหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่สึกไม่เสียง่ายนะครับอยู่ได้ยาวๆนะครับผม มีหลายเกรดหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับแล้วแต่เราจะเลือกจะหามา ใช้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้ทั้งน้ำเปิดน้ำปิดนะครับผมใช้มาหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียทุกอย่างมีอายุงานนะครับไม่มีอะไรที่ไม่มีอายุงานนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ พวกที่โฆษณาว่าน้ำยาไม่มีอายุงานนี้ไม่จริงนะครับ ไม่จริงนะครับเป็นแค่เพียงลมปากนะครับเราอย่าไปเชื่อนะเป็นไปไม่ได้นะครับผม ไม่มีอะไรไม่มีอายุงานนะครับ แต่นะระบบน้ำปิดบางตัวต้องลุ้นนะครับหมดประกันแล้วต้องลุ้นเลยว่าจะ ทำงานดีหรือว่าเสียหรือว่าทำงานได้หรือไม่ได้นะครับลุ้นเลยนะครับปั๊มระบบน้ำปิด เยอะนะครับผม ในมีนะฮะ ตรงนี้ นะครับอันนี้เก็บไว้นะฮะระบบน้ำปิดที่มันเสียนะก็จะเอามาโมนะ เอามาโมระบบได้นะครับ เก็บไว้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าประกอบใหม่ควรจะนึกถึงรายละเอียดพวกนี้นะครับ หลังๆก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วระบบน้ำปิด เพราะว่ามัน ราคาค่อนข้างแพงครับ ทุกวันนี้ ที่ดีๆก็ค่อนข้างแพงนะ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่สำหรับระบบน้ำปิดนะครับ ก็เลยเปิดดีกว่านะสำหรับผมนะ ถ้าท่านบอกว่าน้ำปิด มันไม่ต้องดูแลอะไรมากก็ถูกนะครับ ไม่ต้องดูแลมากก็ซื้อมาก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าสายมันก็จะดัดไป ลักษณะแบบนั้นแหละครับ มันจะ ไม่ตามใจเราอะครับ ตามใจมันนะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ใส่อย่างนั้นนะฮะ มันมีอายุงานครับ เขาจะประกันจากศูนย์เขานะครับ 1 ปี 2 ปีนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ เขาไม่ได้ประกัน lifetime นะครับ หรือไม่ได้ประกัน ผมคิดว่าประกัน 3 ปี 5 ปีแทบจะไม่มีนะครับสำหรับระบบน้ำปิดนะครับ ครับ นั่นหมายความว่า อายุงานอะของน้ำยาหรือแม้แต่ของอุปกรณ์เขาครับ เขาก็เคลมไว้ที่อายุประมาณนั้นนะครับ เราก็ บวกลบเอา แต่ผมเคยใช้อยู่นะน้ำปิด 3-4 ปีก็ไม่เสียก็มีนะครับ บางตัวก็ไม่เสีย โดยส่วนใหญ่เสียมันก็เป็นลูกยางมันเสียครับ กับปั๊มเสีย ก็มันเปิดทุกวันนะฮะเนี่ยน้ำปิดเป็นอย่างนี้ ปั๊ม เป็นอย่างนี้นะ ก็คือเป็นตัว นี่นะครับ นี่เลย มันก็จะคือเป็นตัวปั๊มอยู่บน บล็อกนะบล็อก CPU เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ความร้อนมีไหมก็นิดหน่อยนะครับ ตรงนั้นมันแยกกันไป ว่ากันไปนะครับ เรามาว่าตรงน้ำเปิดต่อนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล บางคนไม่กล้าติดตั้ง เพราะว่าติดตั้งไปแล้ว ปั๊มไม่เดิน น้ำหกน้ำเสียหกลงในก๊าซใน อุปกรณ์นะครับอันนั้นคือเป็นกรณีของ ปั๊มไม่เดินนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ปั๊มไม่เดิน คุณใช้น้ำ แบบไหนนะครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำหรือเปล่า 5 ปี 6 ปี <laughs> เปลี่ยน <laughs> บางตัวท่อเป็นขึ้น ตะไคร่น้ำแล้ว <laughs> อันนั้นคือน้ำหมดอายุนะครับ หมดสภาพมันก็ขึ้นตะไคร่น้ำนะครับ เราก็ควรจะเปลี่ยนซะนะครับผม ตรงนั้น นี่นะครับ เราก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ ระบบน้ำเปิดนั้น มันจะ เป็นงาน handmade นะครับ เป็นงาน handmade นะครับ ไม่มีขายทั่วไปนะครับบางชิ้นเราต้องทำขึ้นมาเองนะครับ มันก็เลยจะไม่เหมือนใครนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับ แล้วแต่ท่านชอบแบบไหนนะครับอันนี้ผมจะใส่ตัว ควบคุมนะครับตัวเซ็นเซอร์ไว้ด้านหน้าด้วยนะครับเป็นแบบนั้นละ ตัวนั้น ข้างหน้าอันนั้นสั่งตัวใหม่มานะครับ อันนี้ก็ยังใส่บูเลนะครับหรือว่าตัว DVD Writer ไว้นะครับไม่ให้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ใส่การ์ดได้สบายครับยาวๆนะครับ ตัวนี้ถังพักไบสกินะครับใหญ่ๆใหญ่ๆเลยครับ ดูเต็มเคสนะครับอันนี้เราก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับมีหลายไซส์หลายขนาดแต่ว่าผมก็ชอบแบบนี้นะครับ จะได้ดู เหมาะสมนะครับน้ำเยอะมันก็ผมก็ว่ามันก็เย็นนะ น้ำเยอะน้ำเย็นเยอะก็ มันอยู่ในถังพักมันก็จะทำให้ ระบบเย็นขึ้นนะ ตัวนี้ถ้าเกิดเราจะติดตั้ง เพิ่มเติมได้ไหมหม้อน้ำจริงๆได้นะข้างหน้าตัวนี้2ตอนหรือว่าตรงนี้1ตอนนะครับก็ได้เหมือนกันนะ รวมเป็น4ตอนอะไรอย่างเงี้ย นะครับได้หมดเลยนะครับ เย็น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 นะครับระบบเย็นเย็นตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ดิจิตอลนะครับมี2ตัวนะ จับ2ตัวเซ็นเซอร์2ตัวผมจะฝังไว้ที่ตัวบล็อก CPU นะครับแต่อันนี้ยังไม่ได้ฝังไว้ นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ติดตั้งนะแล้วก็ฝังไว้ที่การ์ดจอ1ตัวนะครับมันจะมี2ตัว นะครับเห็นว่าจะมีตัวเลข2ข้างบนข้างล่างนะครับ อันนั้นก็คือระบบไฟนะวัดระบบไฟนะครับการทำงานของ power นะครับความนิ่งนะ แล้วก็อุณหภูมิของตัวระบบเครื่องด้านในนะครับตัวมันก็จะเป็นไม่ใช่สติกเกอร์นะ มันทำงานอยู่นะครับ อันนั้นเป็นคำการ์ดจอก็ยังไม่ติดตั้งเหมือนกันนะก็ต้องใส่การ์ดจอก่อน นะครับ อันนี้ นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ท่านไหนสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ ถามกันมาเลยนะครับทักกันมาได้ตัวนี้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ พร้อมติดตั้งนะครับ 11,700 บาทนะครับ 17,100 บาทนะครับรวมติดตั้งนะครับมาได้เลยนะครับ อันนี้ไม่รวม power นะครับถ้าเอา power ก็บวกอีกนิดหน่อยนะครับ สนใจทักทายสอบถามมาได้นะครับ ใครที่จะติดตั้งนะครับ ท่านไหนจะซื้อชุดพัดลมมาต่างหากก็ได้นะครับไม่เอาก็ลดกันได้นะครับ บางท่านอาจจะใส่เป็นพัดลม TT หรือว่าคอแซนะครับ ชุดหนึ่งอาจจะ 7-8,000 นะครับสำหรับตัวพัดลม นะครับก็แล้วแต่ท่านซื้อมาได้เปลี่ยนได้นะครับลดราคาลดกันไปนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะซิงก์กล่องเดียวกันได้หมดเลยนะครับต้องบอกก่อนสำหรับตัวนี้นะ ก็มี ท่านไหนที่ชอบระบบไฟที่ซิงก์กันได้นะครับ มันจะซิงก์กันได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับใช้กล่องนะครับได้กล่องร่วมกันได้นะครับ สนใจก็ทักทายสอบถามมานะครับ ร้านอยู่ไม่ไกลนะครับตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับหนึ่งเดียวนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ โซนนี้นะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ครบนะครับถามมาได้อะไรที่ผมไม่มีอะไรผมขาดผมก็ จะแนะนำให้ไปซื้อนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือดัดมีครบนะครับ ใจสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับสำหรับระบบน้ำเปิด ไม่ไกลมีนบุรีนะครับ มาดูได้เลยนะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับ น้ำยาควรจะเป็นแบบนี้นะ คล้ายๆแบบนี้ แบรนด์ยี่ห้อผมก็เลือกดูเอานะ Shopee Lazada มีเยอะแยะนะครับหาซื้อได้เลย ตั้งแต่150 160 200 300นะครับแล้วแต่งบนะครับแล้วแต่ ท่านชอบนะครับสีก็เลือกที่สบายใจนะครับ ถูกโฉลกกับท่านได้เลยนะครับ ว่ากันไปเลยนะครับ อย่าไปใช้น้ำนะครับ ใช้น้ำปัญหามันเกิดเยอะนะแล้วก็ กลายเป็นไปโทษระบบน้ำเปิดว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต้องดูด้วยนะครับส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมใช้มาใส่ให้ลูกค้าหลังๆใช้น้ำยาตัวนี้นะ นี่ตัวแดงนี่สีแดงนี่ ไม่เคยมีปัญหาเลยนะไม่เคยมีปัญหากลับมานานแล้วครับ นานมากแล้วครับ หลายปีหลายเครื่องแล้วนะที่ผมใส่ นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาเปลี่ยนน้ำนะครับ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหปีละครั้งนะครับ นานๆทีหนึ่ง นะครับ ค่าบริการ300ถึง500 บาทนะครับค่าเปลี่ยนมันต้องล้างระบบด้วยนะครับ ปีหนึ่งนะครับ สบายสบาย โอเคเนาะโอเคนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามกันมาได้นะครับ อยู่ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับอยู่ชั้น 2 นะครับซอย 18 นะครับข้างศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ศาลเจ้าพ่อกวนอูมีนบุรีของเรานะครับท่านไหนจะมาสักการะนะครับ มาสักการะท่านได้เลยนะครับ เจ้าพ่อกวนอูท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ที่ศาลเจ้านะครับอยู่ที่ศาลเจ้าตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรีนะครับเป็นศาลเจ้าพ่อนะครับ มีมานานแล้วนะครับ สักการะได้เลยร้านผมก็อยู่ข้างๆนะครับผม ชั้น 2 นะครับ ป๋องน้องพี่นะครับสนใจทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับ เอาเคสตัวนี้นะครับอย่างหนึ่งคือเคสตัวนี้มันรองรับได้หมดนะครับอุปกรณ์รองรับทุกตัวนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับรองรับหมดเลยนะครับใส่ได้หมดเลยทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับใส่ได้หมดนะครับ อันนี้คือข้อดีของเคสนี้นะครับมันใส่ได้หมดเลยการ์ดจะยาวขนาดไหนก็ใส่ได้นะครับ สำหรับที่เขาผลิตขึ้นมา เมนบอร์ดเหมือนกันนะใส่ได้หมดเลยนะครับผม ทำมาให้ใส่ได้หมดนะครับ power ก็ใส่ได้หมดนะครับจะยาวขนาดไหนก็ใส่ได้หมดนะครับ นี่นะครับถ่ายน้ำง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับเปลี่ยนถ่ายเองได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้น้ำให้เหมาะสมกับปั๊มนะครับ อายุงานของระบบน้ำเปิดท่านก็จะยาวนานไม่เกิดปัญหานะครับ น้อยมากนะครับน้อยมาก แล้วไอตัวปั๊มมันไม่เหมือนพัดลมนะครับมันใช้สนามแม่เหล็กนะครับ หัก ผลักตัวมอเตอร์ผลักตัวโรเตอร์นะครับผลักตัวโรเตอร์ให้หมุนนะครับฉะนั้นเนี่ย มันอยู่กับที่นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียง่ายๆนะครับมันไม่เสียง่ายๆนอกจากบางทีมันติดมันเหนียวนะครับความเหนียวของตัว น้ำยาทำให้มันติดโรเตอร์นะครับตรงแกนรุ่นที่มีแกนนะส่วนมากจะเป็นรุ่นที่มีแกนที่ติด นะครับ รุ่นที่มีแกนมันจะติดนะถ้าบางทีเราไม่ได้เปลี่ยนมันหมดอายุงานนะครับมันเริ่มเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ มีความเหนียวนะครับบางตัวนะบางตัว แล้วยิ่งถ้าช่วงไปเจอจังหวะที่เราไม่ได้ใช้งาน อาทิตย์หนึ่งหรือว่า 3-4 วันเงี้ยเราปิดไว้ พอมันเหนียวมันตกตะกอนใช่ไหมครับมันก็ไปติดเกาะตรงโรเตอร์นะครับ แกนโรเตอร์โทษทีแกนโรเตอร์นะครับโดยเฉพาะแกนพลาสติกนะครับมันจะหนืดมากนะครับ ทีนี้เราเปิดเครื่องตอนออกตัวมันปั๊มอ่ะตอนแรกมันยังไม่เสียหรอกโรเตอร์มันแต่โรเตอร์มันติดไงมันไม่หมุนนะครับ นานๆไปมันไม่หมุนนานๆนานๆนานๆไอตัวแผงวงจรชุดคอยมันไหม้อ่ะบางทีมันไหม้ได้นะครับ มันร้อนเกินไงเราต้องสังเกตด้วย ถ้าปั๊มไม่ทำงานเนี่ยต้องสังเกตด้วยครับถ้าปั๊มไม่ทำงานไม่ควรเปิดแช่นะครับควรเปิดน้ำทิ้งดูก่อนนะครับ นะครับเปิดแช่ถ้าร้อนมากๆเนี่ยมันไหม้ได้นะครับตัวปั๊มบางตัวมันไม่มีระบบตัดนะครับผม มันไม่เหมือนพวก CPU หรือเมมบอร์ดบางที CPU หรือเมมบอร์ดนะครับมันจะตัดระบบได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ มันจะมี BIOS ควบคุมเรื่องของอุณหภูมิอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าปั๊มเนี่ยบางทีมันจะแยกออกมานะ เราต้องดูด้วยว่า flow เราไม่หมุนเนี่ยแสดงว่าปั๊มเราไม่เดินนะครับน้ำเราไม่ออกเดินละ ปกติถ้าดูที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิจะขึ้นสูงนะครับ เราก็ดูได้ปกติเห็นไหมฮะอุณหภูมิที่ฝังไว้ตัวดิจิตอลมันเป็นตัวเลขบอกถ้าอุณหภูมิ CPU ขึ้นถึง 6-70 ตอนสตาร์ทนี่ก็โอ้ปั๊มไม่เดินแล้วนะครับ ต้องดู นะครับก็คืออย่างที่บอกน้ำยามันหนืดมันเสียนะครับมันเสื่อมสภาพ นะครับใช้น้ำยาให้มัน เหมาะสมนะครับอันนี้กว่าจะมาถึงตัวนี้ก็ใช้มาเยอะนะครับมาสุดตัวนี้ก็คือ ดีดีที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะลดอุณหภูมิได้ที่129องศานะมันสามารถที่จะ แม็กได้ถึงตรงนั้นนะอายุงานมัน5ปีปั๊มไอ้น้ำตัวนี้นะ ประมาณนั้นนะ แต่ ผมว่าไม่ถึงหรอกเรา ใช้ไม่ถึงอ่ะ นะครับผม ทนอุณหภูมิได้ที่127นะเอ้ย29 129 30ก็ไม่30 29นะครับประมาณนี้ ส่วนใหญ่ไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ129องศา สูงไปนะครับส่วนใหญ่ไม่ถึงนะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ความนุ่มความหนืดแต่ว่าตัวนี้ถามว่าดีไหมเขามีรายละเอียดนะของ TT แต่ผมลองแล้วมัน ถ้าเป็นตัวนี้บางทีมันตกตะกอนอ่ะ มันก็ดีอะแต่มันติดท่อ คราบมันติดท่อนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็โอเคแต่ถ้าใครซีเรียสก็ ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ นะครับ นี่เราเคยใช้นะ แบบใสก็ดีแต่ถ้าเป็นแบบใสเราต้องดูเวลาเปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าปล่อยให้ไอ้ ตะไคร่น้ำขึ้นนี่คือหมดสภาพแล้วนะ มันกลายเป็นน้ำธรรมดาแล้วถ้าอย่างนั้น นะครับ ประกอบมันก็ต้องดูรายละเอียดนะครับสำหรับระบบน้ำเปิด หลักการเหมือนกันนะครับคุณจะใส่เกรด อุปกรณ์ขนาดไหนก็ตามแต่ว่ามันทำหน้าที่เหมือนกันนะครับผมคล้ายกันนะครับหรือส่วนใหญ่จะเหมือนกันด้วยซ้ำนะ แต่ว่าอาจจะดูหรูหราดูดีดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยก็ เกรดคุณภาพของเขามันไม่เหมือนกันนะครับเราต้องเลือกเอาที่เราซื้อได้หรือเราชอบนะครับอะไรแบบนั้นนะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่งบของแต่ละท่านนะครับ แต่ว่าผมจะประกอบแบบมาตรฐานนะครับมาตรฐานคุณภาพนิดนึงนะครับ ไม่แพงนะครับ ใจก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับผม สินค้าระบบน้ำเป็นของใหม่นะครับ ผมแค่เอามาใส่ยังไม่เคยลงน้ำเลยยังไม่เคยโดนน้ำนะครับเอามาเทสนะครับเอามาวางดูนะครับมาวางดูก่อน ขนาดเอามาวางดูยังใช้เวลา พอสมควรเลยกว่าจะลงตัวนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ท่านไหนจะซื้อสายถัก RGB ซื้อนู่นซื้อนี่ใส่ก็ไม่มีปัญหาครับใส่ได้เลยนะ เพิ่มเติมได้ โอเคนะครับ ปั๊มอ้าวนี่อันนี้นี่มันหม้ออันนี้อย่างหนาทีนะครับ ก็มีเหมือนกัน หม้ออันนี้ผมว่าพวกคอ P3 น่าจะดีนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้แต่ว่ามันจะลงมาถึงนี่เลยนะครับตัวความหนาของมัน พัดลมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าผมว่ามันหนาไปนะครับสำหรับใส่เคสนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ควรจะใส่โชว์เคสพวกคอพีต่างๆประมาณนี้พวกนี้ อะไรแบบนั้นนะ โอเคเนาะ ถามมานะครับสวัสดีครับ